န့ၣ်လၢဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပှၤလၢကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ကိးဒံကိးဂၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ် ယဂဲၤထၢၣ်ဒၣ်တနံၤညါအံၤ ယဟးဃုကွၢ်ဝဲဒၣ် ထံဂုၤကီၢ်ဂၤတၢ်ကစီၣ်, ဒီးတၢ်ကစီၣ်လၢယထံၣ်ဘၣ်တခါကွဲးလီၤဝဲဒၣ် လီၤဂာ်လိာ်သးခဲလၢာ်ဃၣ်ဃၣ်, ယိၤတၢ်ကစီၣ်တနံၤတဘျုးခါ ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်လီၤဂာ်လိာ်သးဃၣ်ဃၣ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်ဃးဒီး Ukraine ဒီး Russia တၢ်ပတုာ်တၢ်ခးကကဲထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်ဒီး Ukraine န့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်အဟီၣ်ခိၣ်ဟီၣ်ဒံးတနီၤလၢ Russia အစုပူၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်အါခါအကျါန့ၣ်ဒီး ယဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ Daily News အတၢ်ကစီၣ်, အဝဲကွဲးလီၤဝဲဒၣ်အခိၣ်တီ တဲဝဲဒၣ်လၢ Zelensky ขอคุยทรัมป์เรื่องแผนสันติภาพ หลังมีเงื่อนไขต้องยกดินแดนให้รัสเซีย တဲဝဲဒၣ်လၢ Zelensky န့ၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးကတိၤသကိးတၢ်ဒီး Donald Trump ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ပတုာ်တၢ်ခးလၢအသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ကွဲးထီၣ်ဝဲဒၣ် လၢ Ukraine ဒီး Russia ကပတုာ်တၢ်ခးအဂီၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် Ukraine ကဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တနီၤဆူ Russia အစုပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤ Zelensky တဲဝဲဒၣ်လၢသးကဘၣ်ကတိၤသကိးတၢ်ဒီး Donald Trump မ့တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်ဒီး ကမ့ၢ်အဝဲဒၣ် unfair လၢအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ကွဲးလီၤဝဲဒၣ် ခံဆံတၢ တဆံတၢ ခံကထိခံဆံယဲၢ် ဖဲမုၢ်ဂီၤ နွံနၣ်ရံၣ် သၢဆံ နွံနၣ်ရံၣ်သၢဆံလွံၢ်ပနံးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ကကအံၤ တဲဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤန့ၣ်ဒီး ဘၣ်တၢ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်လၢ Karoline Leavitt အဝဲကဲဝဲဒၣ်ဟံၣ်ဝါပှၤကတိၤတၢ်ပၢ အဝဲတဲဝဲဒၣ်အမဲရကၤပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါခံဂၤ Marco Rubio တဂၤ ဒီး Steve Witkoff တဂၤ အသုဝဲမၤသကိးတၢ် ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤန့ၣ် ကအိၣ်တလါလံ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ပတုာ်တၢ်ခးအဂ့ၢ်အကျိၤအံၤန့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒၣ်ကကအံၤဒီးလၢတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါတၢ်မၤတၢ် လၢအမဲရကၤကွဲးထီၣ်ဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ ပဆီတလဲက့ၤအီၤဒိၣ်ခိၣ်ဒိၣ်ဆံးသ့ တဲဝဲဒၣ် แต่เธอยืนยันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสนับสนุนแผนการดังกล่าว တမံၤဂ့ၤတလါဂ့ၤဒီးတဲဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢအသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကွဲးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ကီၢ်ခိၣ် Donald Trump ထံၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်ကစီဒီန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကွဲးထီၣ်တခါန့ၣ်ဒီး ကဂ့ၤဝဲဒၣ်လၢပှၤ Russia ဒီး Ukraine သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤန့ၣ် Washington အပဒိၣ်နာ်ဝဲဒၣ်လၢခံကပၤလၢာ် အခီပညီ Russia ဒီး Ukraine ကအၢၣ်လီၤတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်သ့န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါ တဲဝဲဒၣ်လၢ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤ မ့မ့ၢ်လၢ Russia တကပၤန့ၣ်ဒီး အသုဝဲတပာ်ဖျါထီၣ်အတၢ်ထံၣ်လၢ လီၤတံၢ်လီၤဆဲးနီတမံၤဒံးဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ် Ukraine အကီၢ်ခိၣ် Volodymyr Zelensky န့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢယိၤကျိာ်ကကအံၤ ကွဲးဝဲ ข้อตกลงใดก็ตาม ในการยุติสงครามกับรัสเซีย จะต้องนำมาซึ่งสันติภาพที่สมศักดิ์ศรี พร้อมด้วยความเคารพต่อเอกราชและอธิปไตยของยูเครน အဝဲနေเซเลนสกี้กตุเวดาเตเวดาตาปตุตาคาตมีลาลาลากเกทอตาดรัสเซียนี่เนาะเตเวดาก็บ้าเมตาปตุตาคาเลออัลเลป่วยโด อ่าตาปกติจะเลยสมศักดิ์ศรีเกรดอตามีลาตากปออะคอมยตมีตาปตุตาคาเลเดคีดอขอดือข้อจ่าข้อเดลาเวดปาตมีบาเตเววิบลอนี่เดเตวดาตาปตุตาคาก็บาเกทออ่าเลอปเวดอตาเอลอตูโลอ่าเลยูเครนทีโกเนาะอาตามีลาตากปอซิโกเตเวเนาะพร้อมทั้งย้ำว่าจะหารือเรื่องนี้กับโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าบ้าขาดตาอิตากลุดคาอีเซเลนสกี้เตวดาเลซาบากโตตโกตาดอโดนัลด์ทรัมป์เลซานนอกจานี่เนาะ วิบลอนี่เดตากซอนี่กวยพลาทอกโดเวดาจิจาอีเนาะเตวดาเลตากซอตนี้ตบลุขาเนี่ยนะแล้วอเมริกาก็บุนี่ดาเวปาพลาทอกเวบ้าขาดอตารีตากลุดคาอีเนาะอัตากวยนี่เฮทอเวดาตมีข้อตมีข้อเคลลอเตเวแผนดังกล่าวประกอบไปด้วยข้อเสนอ ยี่สิบแปด ข้อตากวยท่อลอเมริกากวยท่อเวด้าใครนี้เนาะโอเวด้าคิชิดอขวดที่เอ่อคิชิขวดที่อักลานี่เด้อป้าคือสิโกเวด้าดอเตเวด้าอ่าดินอ่าในเรื่องของดินแดนยูเครนต้องยอมรับไครเมียและภูมิภาคอื่นที่รัสเซียยึดไปเนาะเตเวด้าและตากวยเราคิชิขวดที่อักลานี่เตเวด้าเล ยูเครนก็บ้าเออหรอนี่ช่วยได้เลไครเมียดอตาลอตาเกลละอากูอากาติดผ้าเลรัสเซียฮีเนขาวด้านี้ก็บ้าเกลเกวด้ารัสเซียอัตานี่เนาะ ละมาจานี่นี่ดูตาใครตารัสเซียเวเฮนถึงหลอเปิดตาเล ยูเครนอากอปุนิมลากยาคีชิเลียปาตกา เนาะคอมยอนเนี่ยก็ลออีเวด้านี่ก็เทต่ออยู่ก็บิญาตือ เอ่อมลากยาคีชิญาเตวด้าตาลอเลก็บ้าฮีกุยเวด้านี่เด้อ เนาะก็มีเวด้าตาลอดีอเมก็เวด้าโดเนสก์ลูฮันสก์ เคียซอนซาโปริเซียดอกไครเมียเนาะเมตาลอผาดุแท้ไครเมียกีมาตาปาเตออีก็ใหญ่เนาะแต่ชีก็บ้าอาโคแต่ตาลอเลยบ้าตาเยอะเวด้าที่ผ้านี้แต่เวด้ายูเครนก็บ้าฮิลกูด้ารัสเซียแค่เหลือนี่เนาะ อืมแต่เมตาเกลคู่เกลพวกคาเลยบ้าโดชายูเครนแต่เลือเด้ออเมริกาเออมาตันใครวิบลอนี่ตะการดีบ้าเตเวด้าจิจาอีเนาะขณะเดียวกันกองทัพยูเครนต้องลดจำนวนกำลังพลเหลือ สี่แสน นาย ซึ่งเป็นการลดทหารมากกว่าครึ่งเตเวด้าเลยเอาเวอเมริกาตากุยท่อเวด้าตาเออหลอดใครนี่ เอ่อกวยซิโกเวด้าเลยยูเครนเนี่ยก็บ้ามาลอจกาเวด้าอัตุอริบาพาปออะคอมยอใครนี่เลยยูเครนอะตุริบากูเวด้าปว่าขัวก็ลอกะอะโคแต่ตอนนี้แต่เวด้าก็บ้าทุลจกาเวด้าตุก็บ้าโอเตกีตบ้าอันนี้ลุยก็ลอกะบาเตเวอืมวิบลอนี้พร้อมทั้งต้องทิ้งอาวุธเอ่อต้องทิ้งการครอบครอง อาวุธพิสัยไกลทั้งหมด ก็บ้าปาเตกุยสิโกเวดากลุกีปวาตากลุ่มโลตาลาอยู่ตาลอยีที่บ้านแค่ละแค่จอเตเวเนาะแล้วก็บ้าปาเตกีเทส ดคุซาคลุคลุคลุมอทาโพจนึงเลขาดรัสเซียจะเลปรานมาตาใจบลอดูตาเนาะวิบลอนี่เตเวและจะมีการห้าม การส่งกำลังตะวันตกเข้าสู่ยูเครนโดยเด็ดขาดเห็นทียเนาะเตเวดาเลกตรอสิโกเวดาก็มือหนึ่งที่พาซื้อตบ้าเชื่อขออัตื้อแล้วก็หนึ่งหลอดแล้วยูเครนอากอที่ตอนนั้นก็ดูเจอยูเครนตาเลตกี้แต่บ้านหนึ่งหรอบ้า เอาไว้เมตาโดเตกุยเวดายูเครนอาจูอาคอเลเลจอจอเลจอเพียงนี้หรอตาจึงเวโดทอนเปิดนี่หรอบ้าနစုကဘာဝတိကထဲလူကလောလောအဲဒဝီဝဲဖဖနေနေကောမနုဟဲတူချန်တတနေပါတေဝဒဟုတ်ပြီအဝဲနေဘာနေဝဒရစ္စယာစာပွေပွေရတဲ့နော်ဝီဘလဒီတဲ့ဤထန်းယူကရိန်းต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะไม่เป็นสมาชิกองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตอย่างเด็ดขาด ตะกาดีบาเทวดาเนาะยูเครนเนี่ยก็บ้าบัวบ้ากี่เวดาอลิตาตุตาโตเทวดายูเครนนี่ตะหนึ่งหลอตะบ้านหนึ่งหลอเกเนโตอเมมเบอร์บ้าเลตกีตะบ้านหนึ่งหลอเกบา เออเหลือเวลาเพนี่นี่เนาะเอาความยอกเยี่ยมรัสเซียตาบ้าซานี่เนี่ยอเมริกากุยเราเนี่ยรัสเซียละจ้อหรอ อืมเอาเวมาโกรูบิโอดอมกอมตะกันเลยกุยเราเนี่ยรัสเซียละจ้อหรอแกนบ้าตามแต่เลยเตบ้านจอที่จอก็กุยนี่น่ะปลอหรอเดตาเจใจนี่ดูตาเนี่ยเซเลนสกี้ตู้เวกันนี่เวเล่ปะกา เนาะวิบลานี่แต่ตักซ้อนนี่เอาเวกุยเกวดาสุมิยาเจ็บพ เทวดาในเวลาเดียวกัน สำนักข่าว Axios ของสหรัฐรายงานเพิ่มเติมว่ารัฐบาลมอสโกและรัฐบาลวอชิงตันร่วมกันทำงานเกี่ยวกับแผนการลับที่อันนี้เนาะเทวดาเลย Axios อัตากซอลละอเมวดาอเมริกาตากซอตนีคาลอเอาเวป่าพลาทอเวเทวดาตากุเวทอดไข่นี่อเมริกาปโดดอมอสโกอปโดเนาะอัตุเวตีตพานี่กุยกาเวดาตาคาอีกูเวดามีเลแผนการลับตาคูฟูเนาะอัตเรตาเกลเทเวเพื่อยุติสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อเกือบสี่ปีแล้วเนาะเทวดาตาคูฟูอัตเรตาเกลไข่นี่ดิตเรก็ปตุกุยลอจูเวดา ตาดือลาเกทเวดาเลรัสเซียดอยูเครนเลก็ทอเลทอบาเวดาลุยนี่ตะคาอีเนี่ยเนาะลากเตอร์กวยกิเวเตทำเนียบเครมลินปฏิเสธให้ความเห็นโดยกล่าวว่าไม่มีความคืบหน้าใหม่ในการเจรจาสันติภาพไม่ไม่เลยเครมลินเลยเอาเวรัสเซียปดูตะกปาเขาเนี่ยเอาเวสี่เกเวดาจิจาอีเอาเวสเบอร์กุยเวดาเสมอเวดาเทวดาบ้ากันตาเกตากโลตาเลทอเลทอตาเกทอป่าทอเลตาปตุตาขานี่ตะเกทอป่าทอนอตมีบาเทวดาจิจานี่นี่อืมเดตาสิญาปะเจเวดาลีเดตานมาคุสุนมาคุสุตะโกตาลีเดแต่สิญาบามีเวเล่เนาะโอลาตาเลกับมาเวดาตาดิตเลจะนอนามาเลบูจะนอตนะหุนาปุยตานอมีบาจาเนี่ยเด แล้วก็ไม่เวเล่ปะกาเดต နထုတော့တာတုတာတော်ခါဒီတာယူကရိန်းဟူဝဲနေလေလေပါကနော်ပသူဖိုးတဲ့ကမာလောချကပါတာတာချူဝဲတို့ထောတဲ့ပတဲ့နေလပါနော်ကောမနုကလေနုလောခါချနတာတနေပါယူကရိန်းကနုလောကဲနေတူအမေဘမတေဝဒလပါဘလောတာလဲဝဲဖဲနေတာလောတက်လေလူတော့နာတိပါမလာကရခိချီမဟိလောကဆူရစီယာဒနကလေမောကင်ဒါဒီလောပြန်နေနော်အခုတရရှိမတာလောကမီကေရောပါဖူတာဒတာယာနေမင်းဒီတမွိဘလောဒီတာရုရှားပတူတာဒကဲဝဲသူပါကမေယာနသမူလီအပလဲနေမပါကောမလာကရခိချီလီယူကရိန်းအပွားသူပကိုတေထဲကလူကလောလောတပလီဝဒလဘာပြန်နေနော်ကလိုလာဒိုဒိုထောထောမလောတာယူဒီဘာနပတနေလဘာနဘာကြောဒါတာတဲ့ဒုခုသဒမောတာဖို့နကလေခါကေပလူအာနော်ပွာလေပွာကောပွာခါချိုနာကလူကလူကလူနေနခါချိုဒါကမောတာဖို့ထူလဲလောတေဖဲမေယာအိုအခလီတချီခိချီလောနမမ်ဒါဒုကတေလေလေနမန်တာလောကိုင်အမေရိကမာနကဒုပဒိုချာယူကရိန်းဖာဒိုညာနာအဲအခုတတော်နေတော့ယကွာဆီလင်စကီမေဝဒါကောခုကလေပကတဲတိမှာဖာလောတာညောညာနော်တာအောလောတခိုင်မေကေရဘဖူဒကမေကေရဘဖူမောတမေလအဝဲယူကရိန်းအတာဘာသာဘာနော်ကမေဝဒတာအောလောလအမေရိကနော်ရုရှားဘာသာဝဒနေနော်တမီကတလာကတဲ့ဘကဘကွာကီနော်လေယူကရိန်းအကောခုတကပါနေတယ်မေအဝဲမေလေထီလောကတော့တာတဲ့ဒိုနယ်ထရမ့်နေတယ်မေပွာကတဲကတော့ကြလေသိညာပါနော်ယသာဥတော်လေအဝဲအမေရိကကိုကိုကဒူဖေးမေကတော့မာနဘလဘာတာခိုင်နော်တာကွာကြတဲ့ချီကောပါတော့လောကပရလေယူရိုပအတီကောတနာကေတီခုပဒါကြည့်ပါဘာခါတော့အဝဲအဲတာတာကွေထောတပိမောလေတာပတူတာခါတခိုင်လေယူရိုပတကပါတေဝဒယူကရိန်းအကောဥဘူတော့ပွားအခုတတော့အချကကတပွေဒါယူရိုပတနာကီနော်ပကပတိညာထွေပကပအော်လထွေစကောဘခါတော့တာလေသူကွေတိဖာနေနော်မေဒီကီတော့ခေါ်ကြနေလေယူရိုပတကပါတနာကီတူလိုချေတူလိုချေယူကရိန်းတနေစီကောပါအဝေးမေဝဒါ Daily News အတာကဆောနော်ဟိနေတော့တဲတဘုန်ကိုထေလော W.